สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เรามาที่เจ้าสัวเฮงค่ะ เดี๋ยวด้านหน้าถ้าลงเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นศูนย์ศิลปาชีพบางไทรส่วนเราเลี้ยวขวาด้านนี้นะคะ เข้ามาประมาณ 1 กิโลค่ะ วัดจะอยู่ด้านซ้าย ไม่ใช่วัดเป็นอาสมฤาษีนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือของเรา เราใช้การระยะเวลาการเดินทางจากกรุงเทพมาเจ้าสัวเหงนี่เราใช้วิ่งมาขึ้นทางด่วนมาประมาณ 45 นาทีค่ะ ก็จะมาถึงอำเภอบางไทรนะ สังเกตด้านซ้ายมือนะ เราจะเห็นอาสมฤาษีแล้วค่ะเนี่ยมีรูปปั้นสูงสง่าเลย แล้วก็ที่จอดรถเขากว้างขวางมากนะคะ วันนี้เรามาตรงกับวันศุกร์นะ ช่วงเช้า รถยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ที่สังเกตคือรถก็เข้ามากันเรื่อยๆค่ะ เมื่อสักครู่ถ้าเราสังเกตดีๆ ก็จะมีตามบ้านชุมชนเขาจะขายน้ำแดงเป็นแพ็คๆเลยค่ะ ตั้งขาย กันตลอดทางเลยค่ะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถได้แล้วก็ไปไหว้กันเลย สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาอยู่ที่ฤาษีอาสมค่ะ มาขอพรการค้าการขายแล้วก็โชคลาภกับเจ้าสัวเฮงค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศด้านในนะ วันนี้ดูคนค่อนข้างเยอะค่ะนี่นะนี่อันนี้นะคะ การค้าการขายการงานการเงินค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในโดยรวมว่าเป็นยังไงค่ะ
คูณ100 บาทก็เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับไหว้บูชาพานปูเป็นที่เรียบร้อยก็ไหว้ตามจุดขอโชคขอลาภอธิษฐานนะครับบอกทุกวันพยายามบอกบ่อยๆบางท่านก็ไม่ได้ยินนะครับบางท่านก็ได้ยินแล้วก็ช่วยบอกต่อ
วันนี้เขาไม่ให้เราถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็
ในการ
ด้านในค่ะเพราะกลัวมิจฉาชีพนะแล้วเราก็ได้ถ่ายแต่รูปภาพธรรมดา เดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าสัวเฮงค่ะ เพื่อขอโชคลาภกันค่ะ
บางท่านบอกจะให้เข้าหวย ยินดีต้อนรับนะพี่จ๋าพ่อจ๋าที่เดินทางมาต้องซื้อสายวันนี้ก็คนเยอะองค์ละ10,000กับ10,000กับ7 นิ้วแบบนี้นะครับ
จากที่สังเกตเมื่อกี้ข้างในนี่ตรงเจ้าสัวเฮงนี่น้ำแดงคือกองเยอะมาก เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในนี้ก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีรูปปั้นพญานาค หอยสังแล้วก็พื้นที่ไม่ได้กว้างมากนะคะข้างใน เดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าสัวเฮงกันค่ะ นี่เลยที่สังเกตคือน้ำแดงจะตั้งลายล้อมไปทั่วเลยนะคะ รอบๆเจ้าสัวเฮงแล้วก็เราก็จัดชุดไหว้มาชุดละ100 บาทค่ะ แล้วก็ไปไหว้ขอพรตามที่เราตั้งใจเลยนะคะ เรื่องการค้าการขายการงานการเงินค่ะ ขอโชคขอลาภนะคะ ค่ะเขาต่อแถวกันไม่ใช่หรอ เราก็ได้เลขมาแล้วนะคะ ขออุบไว้ก่อนค่ะ ตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะ แต่ที่แน่ๆเราได้มาคือ7ค่ะ
ทูบทางซ้ายนะครับกระถางทูบ
เราไม่มีการนะครับเพราะว่าอยากให้ท่านมีโชคเนาะนะครับนะอยากให้ท่านมีโชคถูกหวยรวยเบอร์นะครับในการกราบไหว้ปู่นะแล้วก็ขอโชคขอพรกับน้องเจ้าตัวนี้
นี่ค่ะเรามาที่นี่เราก็จะมีน้ำแดงนะ ที่เขาเอามาแก้บนกันค่ะ ซึ่งเยอะมากกองเป็นภูเขาเหล่ากาเลย ก็จะหัวใจที่นี่ก็คือเจ้าสัวเฮงนะคะ ที่คนเขามาไหว้กันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ อยู่ด้านหลังนู้นนะคะ
กราบไหว้ปู่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะ
เดี๋ยวเสร็จนี้เราก็ไปลุ้นโชคกันค่ะ ว่าเราจะมีดวงไหม เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย